อยู่บนรถแล้วค่ะ รถอันนี้มันจะเป็นรถที่เราต้องขึ้นมาจากที่จอดรถข้างล่างจนถึงถ้ำข้างบน ราคารอบละ 30 คนละนะ ความถี่น่าจะอยู่ที่ประมาณรอบคันละ 15 นาที ถ้าเราขึ้นไปเป็นคนแรกอ่ะ มันก็จะถ่ายรูปสวยมาก 9 โมงตรง ไป ตั๋วค่ะ ดูนี่ ต้องเตรียมเงินทอนให้พอดี เอ้ย ต้องเตรียมเงินให้พอดี ไม่มีทอน แต่เราจะเริ่มขึ้นไปที่ cave นี้ cave หนึ่งอ่ะก็วนไปเรื่อยๆ บริเวณเนี้ยจะมีรูปสลักเป็นคล้ายๆกับ painting อ่ะ mural อ่ะ สวยๆ แล้วก็ถ้ำตรงกลางก็จะเป็นสถาปัตย์แต่ว่าจะมีพระพุทธรูปนอนอ่ะ อยู่ข้างหลังถ้ำหมายเลข26ป่ะ
ถ้ำอชันต้า ตั้งอยู่ใกล้กับเขตเมืองออรังกาบาด รัฐมหาราษฏระ ประเทศอินเดีย ได้ชื่อว่าเป็นถ้ำในพระพุทธศาสนาที่งดงามและเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ลักษณะของหมู่วัดถ้ำอชันต้ามีมากกว่า 30 ถ้ำเรียงตัวกันต่อเนื่องหลายร้อยเมตร ถ้ำเหล่านี้อยู่บนหน้าผารูปเกือกม้า ริมฝั่งแม่น้ำวโกรา เป็นแหล่งมรดกโลกที่มีชื่อเสียงขององค์กรยูเนสโก เป็นอนุสรณ์สถานถ้ำพุทธที่ขุดเข้าไปในภูเขาหิน ที่มีอายุย้อนไปถึงศตวรรษที่ 2 ประวัติของถ้ำอชันต้ามีความเชื่อมโยงใกล้ชิดกับความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาในอินเดียโบราณ ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในช่วงราชวงศ์สัตวาหนะ เพื่อเป็นที่อยู่ของภิกษุสงฆ์เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ และจำวัดของพระสงฆ์ในยุคนั้น การก่อสร้างถ้ำเป็นการก่อสร้างที่เต็มไปด้วยความงดงาม และแสดงถึงฝีมือทางเชิงช่างของคนอินเดียโบราณ ในการแกะสลักหินบะซอลต์ภูเขาไฟอย่างพิถีพิถัน ภายในถ้ำประดับประดาไปด้วยประติมากรรม จิตรกรรมฝาผนัง ที่วิจิตรงดงาม เล่าเรื่องราวของพุทธประวัติชาดก และธรรมบทในตำราทางพระพุทธศาสนา ถ้ำอชันต้านั้นมีจุดที่สำคัญหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น เจติยะ เป็นโถงสวดมนต์ที่มีรูปคล้ายเกือกม้า มีเจดีย์อยู่ปลายสุด ห้องโถงเหล่านี้ใช้สำหรับสวดมนต์และปฏิบัติสมาธิ อีกทั้งยังใช้เป็นที่พักของสงฆ์ มีห้องทำสมาธิปฏิบัติกรรมฐานของพระสงฆ์อยู่ในส่วนต่างๆของโถงนี้ โถงนี้ยังมีเสาขนาดใหญ่ มีสถูปที่แกะสลัก และเป็นที่ประชุมของพระสงฆ์ในยุคนั้นอีกด้วย ถ้ำอชันต้าเจริญรุ่งเรืองติดต่อกันมาหลายศตวรรษต่อมาไม่นาน ถ้ำนี้ก็ถูกละเลย และกลายเป็นถ้ำร้าง ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์ต้นไม้และใบไม้ปิดปากถ้ำสนิทจนถูกลืมที่สุด ที่น่าแปลกใจคือถ้ำเนี้ยถูกซุกซ่อนยาวนานมาเป็นเวลากว่า 1,500 ปี โดยไม่มีใครลุกล้ำเข้าไปแม้แต่คนเดียว จนกระทั่งถ้ำอชันต้านั้นถูกพบอีกครั้งหนึ่ง โดยเจ้าหน้าที่ชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าจอห์นสมิธในปีค.ศ. 1819 ขณะที่เขาออกล่าสัตว์ เขาก็เข้ามาถึงบริเวณนี้ แล้วก็สะดุดกับทางเข้านี้ ซึ่งซ่อนอยู่ภายใต้ต้นไม้ใบไม้และเถาวัลย์ที่ปกคลุม การค้นพบโดยบังเอิญนี้นำไปสู่การสำรวจถ้ำ ถ้ำอชันต้าไม่เพียงแต่มีความสำคัญทางด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งข้อมูลเชิงลึกที่เกี่ยวกับมรดกทางวัฒนธรรม พระพุทธศาสนาที่ยาวนานของอินเดีย ถือเป็นผลงานชิ้นเอกทางด้านพุทธศิลป์และเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าศิลปะอินเดียนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองมาแล้วเป็นพันๆปี ถ้ำอชันต้านั้นเป็นถ้ำที่เจริญรุ่งเรืองในฝ่ายพุทธเถรวาท ถ้ำในยุคแรกคือสมัยสัตวาหนะ คือถ้ำหมายเลข 9 หมายเลข 10 12 13 แล้วก็ 15 นักวิชาการส่วนใหญ่ยอมรับว่าถ้ำเหล่านี้ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพุทธนิกายเถรวาท โดยประเมินเวลาการก่อสร้างอยู่ในช่วง 100 ปีก่อนคริสตกาล โดยการอุปถัมภ์จากราชวงศ์สัตวาหนะ และก็ต่อมาได้รับการสนับสนุนจากราชวงศ์เมารายัน ลักษณะเด่นของถ้ำยุคนี้จะเน้นโครงสร้างสถูปมากกว่าประติมากรรม โดยเฉพาะถ้ำหมายเลข 9 แล้วก็หมายเลข 10 ซึ่งมี สถูปอยู่ที่โถงบูชาบริเวณปลายสุดของถ้ำ พระสงฆ์ในยุคนั้นได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยอย่างเรียบง่าย โดยเจาะหินเข้าไปในภูเขา เป็นห้องโถงเปิดโล่ง ใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมเรียนรู้พระพุทธศาสนา ภายในยังมีเตียงหิน ห้องละ2หลัง อีกทั้งยังมีแท่นบูชาอยู่บริเวณรอบข้างอีกด้วย สิ่งที่น่าสนใจของหมู่ถ้ำอชันต้าคือถ้ำหมายเลข10 ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในบริเวณนี้ สร้างเป็นหอสวดมนต์แล้วก็มีเจดีย์บูชาอยู่ตรงกลาง เมื่อครั้งจอห์นสมิธเข้าไป พบในครั้งแรก พบว่ามีดินโคลนนั้นทับถมสูงขึ้นจนถึงครึ่งห้อง จอห์นสมิธนั้นได้จารึกชื่อไว้ที่เสา พร้อมกับเขียนคำว่า 28 เมษายน พ.ศ. 2362 ซึ่งเป็นวันที่ถ้ำอชันต้านั้นได้ปรากฏสู่สายตาชาวโลกโดยเขานั้นเป็นผู้ค้นพบ นอกจากนี้บริเวณนั้นยังมีการระบุชื่อของกษัตริย์ในราชวงศ์สัตวาหนะอีกด้วย จึงทำให้นักประวัติศาสตร์ได้รู้ว่าถ้ำอชันต้านี้ ได้รับการอุปถัมภ์จากกษัตริย์ในราชวงศ์สัตวาหนะ ในช่วงระยะที่2ของการก่อสร้างที่ ถ้ำอชันต้านั้นได้รับการอุปถัมภ์จากราชวงศ์วากาทกะจะเริ่มสร้างเมื่อพุทธมหายานได้เข้ามามีอิทธิพลในอินเดียแล้ว จากวิหารอันเรียบง่ายในฝ่ายพุทธเถรวาทก็ถูกเปลี่ยนเป็นห้องโถงที่โออามีการสลักเสาหิน มีการสลักลวดลายบริเวณผนัง และก็มีการวาดจิตรกรรมฝาผนังเข้าไปด้วย มีทั้งรูปพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ขนาดใหญ่ที่แสดงให้เห็นถึงฝีมือช่างของอินเดียโบราณ ที่ทั้งวาดภาพแกะสลักได้อย่างวิจิตรสวยงามอลังการ โดยเฉพาะถ้ำหมายเลข1เป็นถ้ำพุทธมหายานที่ได้รับการกล่าวขวัญไปทั่วโลกถึงภาพเขียนที่งดงามที่สุด แม้เวลาจะผ่านไปถึง 1,500 ปีแล้วก็ตาม ภาพก็ยังคงสีสันลวดลายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อย่างไม่น่าเชื่อ
อันนี้ก็มีภาพสลักที่ฝาผนังค่ะภาพวาดเหมือนกับถ้ำที่หนึ่งแต่ว่ามันจะเหลือแบบแค่เนี้ยน้อยละ ที่ Ajanta เราต้องถอดรองเท้านะคะทุกคนดังนั้นตอนที่มาก็เอารองเท้าที่ถอดง่ายใส่ง่ายมาด้วย อันยองทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำ Ellora ค่ะ เป็นกลุ่มถ้ำที่มี3สถาปัตยกรรมของ3ศาสนา พุทธ ฮินดู แล้วก็เชน ไฮไลท์คือถ้ำไกรลาสของฮินดู ถ้ำหมายเลข14สวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ มายื่นพาสปอร์ต ตั๋วคนไทย 40 รู
Do you want a guide service?
เขาจะ มีโทเค็นมาให้ เป็นเหรียญ แล้วก็เข้า No thanks.
หมู่ถ้ำ Ellora หรือในสมัยโบราณเรียกว่าเอระปุระ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของสามศาสนา ได้แก่พุทธ ฮินดู และเชน หมู่ถ้ำ Ellora นั้นตั้งอยู่ใกล้กับเมืองอรังกาบาด รัฐมหาราษฏระ ประเทศอินเดีย ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์กรยูเนสโก ถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 6-8 ถ้ำ Ellora นั้นประกอบด้วยถ้ำของพุทธในนิกายมหายานจำนวน 12 ถ้ำ คือถ้ำหมายเลข 1 ถึง 12 ต่อมาคือถ้ำในศาสนาฮินดูมี 17 ถ้ำ คือถ้ำหมายเลข 13 ถึงถ้ำหมายเลข 29 และสุดท้ายคือถ้ำของศาสนาเชนมี 5 ถ้ำ ได้แก่ถ้ำหมายเลข 30 ถึง 34 หมู่ถ้ำ Ellora นั้นศาสนาพุทธในนิกายมหายานได้เริ่มต้นสร้างก่อน พอพุทธศาสนาเสื่อมลงไปจากอินเดีย ฮินดูก็เข้ามายึดครอง และสร้างศาสนสถานของตนต่อ ต่อมาก็ตามด้วยศาสนาเชนในที่สุด ในการสร้างของแต่ละศาสนานั้นมีวัตถุประสงค์ในการสร้างต่างกัน สำหรับศาสนาพุทธนั้นสร้างขึ้นเพื่อเป็นสังฆาราม ใช้ประกอบกิจทำสังฆกรรม เป็นที่พักอาศัย เป็นโรงเรียนในการศึกษาสำหรับพระภิกษุสงฆ์ในสมัยนั้น มีห้องสวดมนต์ มีห้องสำหรับนั่งสมาธิและเรียนปริยัติธรรม ศาสนาฮินดูเมื่อเห็นว่าต่อมาศาสนาพุทธได้เสื่อมลงจึงเข้ามาบริเวณนี้ แล้วก็สร้างศาสนสถานของตนเองขึ้น ซึ่งทำได้อย่างวิจิตรพิสดารใหญ่โต และก็มีเครื่องประดับมากมาย แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของศาสนาตน หลายคนที่ได้พบเห็นถึงกับอุทานว่าชาวฮินดู น่าจะสร้างถ้ำเหล่านี้เพื่อแสดงถึงชัยชนะของตนที่มีต่อพระพุทธศาสนา เพราะในช่วงยุคนั้นฮินดูได้เริ่มมีคัมภีร์ที่มีชื่อว่าคัมภีร์ปุราณะ โดยคัมภีร์นี้เขียนว่าพระพุทธเจ้าคือพุทธวตาร เป็นนารายณ์อวตารปางที่ 9 ชื่อว่าปางมายาโมหะ คือบอกว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นส่วนหนึ่งของพระนารายณ์หรือพระวิษณุนั่นเอง การก่อสร้างของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นจึงมีความโอ่อ่าสวยงามและโดดเด่นกว่าศาสนาพุทธ ส่วนถ้ำของศาสนาเชนนั้นก็มีความสวยงามเช่นกัน แต่จะมีลักษณะเด่นคือจะแกะสลักรูปของศาสดามหาวีระ เป็นการสร้างขึ้นเพื่อต้องการเผยแผ่ศาสนาของตนมากกว่าที่จะสร้างเพื่อแข่งขันกับศาสนาอื่น สำหรับศาสนสถานที่มีความสวยงามที่สุดในบริเวณหมู่ถ้ำ Ajanta นั้น คือวิหารไกรลาส วิหารนี้สร้างอุทิศแด่พระศิวะ และเป็นการจำลองเขาไกรลาสไว้บนโลกมนุษย์นั่นเอง หากเรามองลงมาจากเครื่องบิน เราจะสามารถมองเห็นวัดแห่งนี้ หรือวิหารเขาไกรลาสนี้ได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเห็นเป็นรูปกากบาทอยู่บนยอดวิหาร ซึ่งเครื่องหมายกากบาทนี้มาจากสิงห์4ตัวที่อยู่บริเวณกึ่งกลางของวิหาร และหากดูบริเวณวิหารนี้จากแผนที่ใน Google จะเห็นได้ว่าวิหารมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อีกทั้งยังทำแนวตามแผนที่ของโลกใบนี้อีกด้วย จึงสามารถเปรียบได้ว่าวิหารไกรลาสนี้คือแผนที่ทางอากาศของคนในยุคโบราณ การสร้างวิหารไกรลาสคือการแกะหินจากภูเขาด้านบน แล้วก็เจาะลงมาด้านล่าง จึงทำให้อารามทั้งหมดเกิดจากหินก้อนเดียวกัน โดยการแกะหินนั้นเป็นการแกะหินออกมาจำนวน 400,000 ตัน ทำให้ตัววิหารมีความสูง 18.29 เมตร และมีความกว้าง 60.69 เมตร ซึ่งใช้เวลาในการแกะสลักเพียง 18 ปีเท่านั้น ทำให้นักประวัติศาสตร์ในยุคหลังสงสัยเป็นอย่างมากว่าคนอินเดียโบราณทำได้อย่างไรกัน เพราะจากการคำนวณแล้วต้องแกะหินและขนหินออกจากพื้นที่จำนวน 400,000 ตัน หากต้องขนหินทุกก้อนในเวลา 18 ปี 12 ชั่วโมงต่อ 1 วัน ต้องขนหินทั้งหมดถึง 5 ตันต่อชั่วโมง ซึ่งมันยากมากแม้แต่ในปัจจุบันที่มีเครื่องมือทันสมัย อีกทั้งหินทั้งหมดหายไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ ซึ่งในรัศมีกว่า 100 กิโลเมตร ไม่พบว่ามีเศษหินที่มีลักษณะเดียวกันนี้อยู่เลยแม้แต่นิดเดียว ทำให้นักประวัติศาสตร์ต่างงุนงงสงสัยว่าคนโบราณนั้นแกะหินได้อย่างไรกัน เอาหินไปซ่อนไว้ที่ไหน บางคนก็เลยนำเรื่องนี้ไปโยงกับคัมภีร์โบราณในมหาภารตะว่า พระพรหมมีอาวุธประจำตัวอยู่สิ่งหนึ่ง สามารถแกะสลักหินได้อย่างสวยงาม และทำให้หินละลายหายไปในอากาศได้ ต่อมาสิ่งที่น่าสงสัยเกี่ยวกับวิหารไกรลาสก็คือ ภายใต้วิหารแห่งนี้มีทางลับใต้ดินอยู่เต็มไปหมด มีความลึก 40-50 เมตร ซึ่งลึกมากแล้วก็แคบมากด้วย แคบเกินกว่าที่คนคนหนึ่งจะลงไปได้ ในยุคที่คนมีเครื่องมือเพียงค้อนและสิ่ว ทำได้อย่างไรกัน เจาะได้อย่างไร ถึงเจาะได้ลึกขนาดนี้ อีกทั้งในเมื่อทางนั้นแคบเกินกว่าที่คนจะลงไปได้ แล้วพวกเขาลงไปแกะได้อย่างไรกัน ปัจจุบันยังไม่มีใครทราบว่าทางลับใต้ดินเหล่านี้ลงไปสู่ที่ไหน และเพื่ออะไร อาจจะเป็นไปได้ว่าในทางลับใต้ดินนี้นำไปสู่เมืองโบราณอีกเมืองหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ดินก็เป็นได้ วิหารแห่งนี้เคยถูกพระเจ้าออรัมเซส กษัตริย์แห่งราชวงศ์โมกุลนั้น สั่งทำลาย ด้วยความที่ออรัมเซสเป็นกษัตริย์ในราชวงศ์โมกุล ซึ่งนับถือศาสนาอิสลาม จึงจำเป็นต้องทำลายรูปเคารพบูชาทั้งหมด แต่การทำลายนั้นทำลายถึง 3 ปีก็ไม่ทำลายได้ เพียงแต่สร้างความเสียหายให้กับวิหารได้เล็กน้อยเท่านั้น พระองค์จึงสั่งให้ทหารนั้นเลิกทำลายวิหารไกรลาสแล้วก็จากไปในที่สุด